สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่ Ep สอง นะครับ Ep สอง นี้เริ่มจากคำว่า รู้สำนึกก่อน รู้สำนึกเนี่ยผมพูดไปก่อนหน้านี้ใน Ep หนึ่ง แล้ว คือจริงๆเนี่ยอาจารย์ทรายเนี่ยมาอธิบายคำว่ารู้สำนึกเนี่ยใน Ep สอง แต่ที่ผมก๊อป ไปใส่ไว้ในไฟล์ข้างบนเนี้ยเพราะว่า เป็นหัวข้อที่ใกล้ๆกัน อย่างนี้ครับ อ่า อย่างเนี้ยคือว่าผู้ใดกระทำจงใจประมาทเลินเล่ออะไรเงี้ยผมก็เลยก๊อปมา ก๊อปมาใส่ไว้บนนี้ด้วย อ่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันใน Ep สอง แต่ถ้าใครอยาก ทราบรายละเอียดเพิ่มเติมอยากฟังบรรยายเพิ่มเติมก็เดี๋ยว ผมก็จะก๊อปลิงก์ที่อาจารย์ทรายสอนใน Ep สอง เนี้ยไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ คำว่ารู้สำนึก อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายไปต่อแล้วกัน อธิบายไปอีกรอบแล้วกันเผื่อมีเพื่อนๆไม่ได้มาดูใน Ep หนึ่ง แล้วมาดูใน Ep สอง คำว่ารู้สำนึกนี่คือ ภายใต้จิตสำนึกของเรา นั่นคือ เราต้องแบบกระทำในภายใต้จิตสำนึกของเราอย่างเช่นการนอนละเมอเนี่ยเราไม่รู้ว่าภายใต้จิตสำนึกอะเราคิดอะไรอยู่นั่นคือถ้าเราละเมอนอนละเมอไปแล้วไปทำละเมอเนี่ย ก็ถือว่าไม่รู้สำนึก หรือเป็นลมมาบ้าหมูขณะขับรถเนี่ยแล้วเผลอไปเหยียบคันเร่ง นั่นก็คือไม่รู้สำนึก ก็อาจจะใช้ข้อนี้เป็นการต่อสู้ ในไปไปการต่อสู้ถ้ามีคนมาฟ้องว่าละเมิดแล้วก็ใช้อาจจะใช้ข้อนี้ คนที่เป็นลมบ้าหมูเนี่ยขณะขับรถเนี่ยก็ใช้ข้อนี้ มาต่อสู้ได้ เด็กทารกกระทำไปเนี่ยคือไม่รู้สำนึกแน่เพราะเด็กเนี่ย เด็กทารกต้องบอกว่าเด็กทารกเนี่ยเราไม่รู้อ่าเด็กทารกเนี่ยเขาไม่รู้สำนึกแน่ กระทำโดย กระทำโดยเนี่ยก็มีการกระทำโดยเจตนากับการกระทำโดยจงใจถ้าเจตนาเนี่ย จะหมายถึงประมวลกฎหมายอาญา มาตราห้าสิบเก้า จงใจเนี่ยคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่สองศูนย์ คำว่าเจตนาในประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบเก้านี้ก็คือกระทำโดยรู้สำนึก และผู้กระทำต้องประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผล คือจึงจะถือว่าผู้กระทำเนี่ยเจตนากระทำ กระทำ จึงถือว่ากระทำโดยโดยเจตนา แต่ถ้ากระทำโดยจงใจเนี่ยคือ ผู้กระทำเนี่ยกระทำโดยรู้สำนึก ถึงแม้ไม่ต้องเล็งเล็งเห็นผลอะไรแต่แค่รู้ว่าการที่เรากระทำไปโดยรู้สำนึกเนี่ย รู้ว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าจงใจเลย ถือว่ากระทำโดยจงใจ แค่กระทำโดยรู้สำนึกและรู้ว่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้น ประมาท เรามาที่คำว่าประมาทอ่านี่ดูกระทำ คำว่ากระทำโดยเจตนาคือ ตามประมวลกฎหมาย อาญามาตราห้าสิบเก้า กระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำและในขณะเดียวกันขณะเดียวกันนี่หมายความว่าและคือต้อง เป็นไปพร้อมกัน และกระทำประสงค์ต่อผลและผู้กระทำเนี่ยประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น อ่า คราวนี้เรามาพูดถึงคำว่าประมาทคำว่าประมาทเนี้ย คือการไม่ใช้ความระมัดระวัง แล้วเราจะรู้เนี่ยว่าบุคคลนั้นประมาทหรือไม่ประมาทหรือใช้ความระมัดระวังหรือไม่ใช้ความระมัดระวัง เราจะดูบุคคลนั้นว่าประมาทไหมเนี่ยด้วยสามหลักเกณฑ์ดังนี้ คือ หนึ่ง ภาวะวิสัยพฤติการ อ่ะ กระทำโดยประมาทได้แก่กระทำความผิดมิใช่โดยเจตนาแต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลนั้น ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีตามวิสัยและพฤติการ และผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หา ใช้ให้เพียงพอไม่ ก็คือว่า เราต้องเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเทียบความประมาทเนี้ยว่าบุคคลนี้ประมาทไหมต้องเปรียบเทียบกับวิญญูชนว่าวิญญูชนโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าวิญญูชนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะกระทำแบบนี้ไหม ถ้าวิญญูชนทั่วไปกระทำแบบนี้และบุคคลนั้น ไปกระทำอีกแบบหนึ่งนั่นคือว่าประมาท เรามายกตัวอย่างเช่น ภาวะ คำว่าภาวะเนี่ยคือ สภาพการ เช่นเราขัดปืนอยู่ เราขัดปืน อ่าเช่น ภาวะขัดปืนคือ อ่าใน A แล้วกันใน A ขัดปืนใน A เนี่ยเป็นเพศชายอายุสามสิบห้าปี นั่งขัดปืนอยู่ แต่ ไม่ยอมเก็บไม่ยอมเอาลูกกระสุนออก และเกิดเหตุปืนลั่น อย่างเนี้ยต้องดูว่าวิญญูชนโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเขาจะนำปืนมาทำความสะอาดมาขัดปืนเนี่ย เขาจะนำลูกปืนออกจากลำลำอ่าออกจาก ลำกล้องไหมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกจาก แมกกาซีนไหม ถ้าวิญญูชนโดยทั่วไปเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเอาลูกปืนออกก็ถือว่านายเอเนี่ย ขัดปืนไป โดยประมาท ก็ถือว่านายเอเนี่ยประมาท อ่า อย่างเช่นขับรถ นายเอคนเดิม ขับรถ ตอนกลางคืน นายเอเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปีคนเดิมเลยขับรถในตอนคืน หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกิดอุบัติเหตุ ก็ต้องดูว่านายเอเนี่ย การที่ขับรถหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมง วิญญูชนโดยทั่วไปเนี่ย เขาจะขับที่ความเร็วเท่านี้ไหม ถ้าวินยูถ้าวิญญูชนทั่วไปเนี่ย ไม่ขับที่ความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับนายเอ นั่นหมายความว่านายเอเนี่ย ประมาทขับรถโดยประมาท เรามาต่อกันที่ หลักเกณฑ์ข้อที่สองในมาตราสี่สองศูนย์ หลักเกณฑ์ข้อที่สองเนี้ย บอกว่า กระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายนั่นหมายความว่า ถ้าถูกกฎหมาย ก็จะ ไม่เป็นการละเมิด หรือมีสิทธิ์มีอำนาจก็คือไม่ละเมิดเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอแก้นิดนึง อ่า ก็คือ ถ้าผิดกฎหมายเนี่ยเท่ากับละเมิดถ้าไม่มีผิดถ้าไม่ผิดกฎหมายหรือมีสิทธิ์มีอำนาจ ก็คือไม่ละเมิด และคำว่ามีสิทธิ์มีอำนาจเนี้ยหมายถึงอำนาจอะไรบ้างที่ไม่ได้เป็นการละเมิด เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย อำนาจ ที่กระทำได้ โดยไม่โดยการไม่ละเมิดกันนะครับ อำนาจที่หนึ่งคืออำนาจตามกฎหมาย อำนาจตามกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเช่น นายดำเนี่ยเป็นพ่อค้ายาเสพติด ร้อยตำรวจเอกโหดเนี่ยมีหมายจับร้อยตำรวจเอกโหดก็เลยจับนายดำในฐานที่นายดำเป็นพ่อค้ายาเสพติดนายดำจะมาฟ้อง ว่าร้อยตำรวจเอกโหดเนี่ย มาจับกุมทำให้ตัวเอง เสียชื่อเสียงอับอายหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าละเมิดไหม ผลของข้อนี้คือไม่ละเมิดเพราะร้อยตำรวจเอกโหดเนี่ยมีอำนาจจับกุม เรามาต่อกันที่อีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างนี้ คราวนี้ในในดำไม่ใช่พ่อค้ายาเสพติดแล้ว แต่นายดำเนี่ย จีบผู้หญิงคนหนึ่ง นะแล้วก็จีบสาวผู้หญิงคนนี้เป็นคนเดียวกันกับที่ ร้อยตำรวจเอกโหดจีบอยู่ด้วย ร้อยตำรวจเอกโหดเนี่ย ก็เลย กลั่นแกล้งโดยการไปขอหมายจับนายดำ ถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้นายดำเนี่ยสามารถฟ้อง ร้อยตำรวจเอกโหดฐานละเมิดได้เพราะจงใจกลั่นแกล้ง อันนี้คืออำนาจตามกฎหมายนะครับ เรามาต่อกันที่ อำนาจตามสัญญา ตัวอย่างของอำนาจตามสัญญานั้นเช่นนาย เอ เนี่ยขายคอนโด ให้กับ นางสาว บี ผู้ซื้อ ก็มีการวางมัดจำอะไรกันไว้แต่นางสาว บี เนี่ยอาจจะกู้เงินที่ ธนาคารไม่ผ่านหรือนำเงินมาผ่อนอ่านำเงินมาวางช้ากว่ากำหนดหรืออย่างไรก็แล้วแต่ นาย เอ เนี่ยก็สามารถริบมัดจำได้ ถ้าในสัญญามีระบุไว้ นาย เอ จึงถือว่าไม่ละเมิดเพราะมีอำนาจตามสัญญา มาอีกตัวอย่างหนึ่ง คราวนี้นางสาว บี ไม่มีเงินซื้อแล้วก็เลยมาขอเช่าแล้วกัน นาย เอ เนี่ยเป็นผู้ให้เช่า ส่วนนางสาว บี เนี่ยเป็นผู้เช่า แต่คราวนี้นางสาว บี เนี่ย ไม่จ่ายค่าเช่าอีก เมื่อไม่จ่ายค่าเช่า นาย เอ ก็เลยนำกุญแจเนี่ย นำกุญแจไปล็อกไปล็อกห้องนางสาว บี หรือไปตัดน้ำตัดไฟ ของนางสาว บี ซึ่งเป็นผู้เช่า นาย เอ เนี่ย ทำไม่ได้ไม่มีอำนาจกระทำ ตามอำนาจ ไม่มีอำนาจกระทำในการที่นำกุญแจไปล็อกห้องหรือตัดน้ำตัดไฟนางสาว บี สามารถฟ้อง ฟ้องในฟ้องนาย เอ เนี่ยฐานละเมิดได้ เพราะว่านาย เอ จะมีอำนาจทำได้แค่ฟ้องขับไล่นางสาว บี เท่านั้น จะไปล็อกจะไปล็อกห้องหรือตัดน้ำตัดไฟของผู้เช่าไม่ได้ เรามาต่อกันที่ อำนาจตามคำพิพากษา อำนาจตามคำพิพากษานี้ คือต้องบอกก่อนว่า หากศาลชั้นต้น มีคำสั่งออกมาแล้ว และมีการเปลี่ยนแปลงในศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา ให้ ใช้อ่า ให้ใช้ อำนาจของ ของศาลที่สูงกว่า ถ้าศาลแต่อำนาจของศาลชั้นต้น ยกตัวอย่างเช่นศาลชั้นต้นเนี่ย มีคำสั่งมาแล้วและมีการเปลี่ยนแปลง ในชั้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา แต่อำนาจในศาลชั้นต้นในช่วงเวลาที่ ศาลชั้นต้นเนี้ย ได้เคยตัดสินไว้เนี่ย จะไม่มีผลเปลี่ยนแปลง จะมีเปลี่ยนจะเปลี่ยนแปลงหลังจากวันที่นับจากวันที่ศาลอุทธรณ์เนี้ย ตัดสิน อ่ายกตัวอย่างเช่น มีที่ดินพิพาทที่ดินหนึ่ง ระหว่าง นาย A กับนางสาว B คราวนี้ศาลชั้นต้นเนี่ยให้ A เป็นเจ้าของ ให้นาย A เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดิน ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองห้าหกสอง แต่คราวนี้ก็มีการยื่นฟ้องอุทธรณ์กันไป พอมาถึงชั้นศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์เนี่ย ให้ นางสาววีเป็นเจ้าของ ในวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกสามเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นหนึ่งกุมภาดีกว่าครับ เหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนเป็นหนึ่งกุมภาพันธ์เพราะอะไร แป๊บหนึ่งนะ เหตุผลที่ผมจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามเนี่ยเพราะว่า ตรงนี้ผมใส่ไว้ถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ดมกราคมหกสาม อ่ะเดี๋ยว คราวนี้มาต่อที่ศาลชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ให้ B เป็นเจ้าของ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม นาย A ก็ต้องออกจากที่ดินไปคราวนี้ที่ดินอ่ะ เป็นของนางสาว B แล้ว ก็มีการต่อสู้กันมาถึงชั้นศาลฎีกาอีก ในชั้นศาลฎีกาเนี่ยก็ยังยืนตาม ศาลอุทธรณ์โดยให้ B เนี่ยเป็นเจ้าของต่อ อ่ะ ต่อมา B คิดว่า ในช่วงที่ A เป็นเจ้าของอยู่เนี่ย A ละเมิด เข้ามาใช้ที่ดินตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม จนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกสาม ในช่วงระยะเนี้ยระยะเวลาหนึ่งมกราคมหกสองถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกสามเนี่ย B จะฟ้อง เรียก จะฟ้องว่า A เนี่ยละเมิด ไม่ได้เพราะว่า มีอำนาจตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นไว้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสอง ก็คือว่า A เนี่ยมีอำนาจตามคำพิพากษาอยู่แล้ว แต่ถ้า A ยังไม่ออกจากที่ดิน เลยไปถึงจนถึงปีหกสี่ B เนี่ยจะสามารถฟ้อง A ได้ เพราะว่า B มีอำนาจ ในที่ดินนี้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม แต่ในตัวอย่างนี้คือ A เนี่ยออกจากที่ดินไปแล้วตั้งแต่สามสิบเอ็ดมกราคมหกสาม B จึง ฟ้อง A ว่าละเมิดไม่ได้ ตัวอย่างนี้ก็คือไม่ละเมิด เพราะ A เนี่ยมีอำนาจตามคำพิพากษา ของศาลชั้นต้น เรามาต่อกันที่ อำนาจตาม อำนาจตามความยินยอม เพราะความยินยอมเนี่ยไม่ถือว่าเป็นละเมิด ทั้งโดยชัดแจ้ง หรือปริยาย เช่น นาย A เป็นแฟนกับนางสาว B จับมือกอดหอมจูบนางสาว B และนางสาว B เนี่ยก็ยิ้มอย่างมีความสุขคือคนเป็นแฟนกัน พอผ่านไปสักเดือนหนึ่ง เลิกเลิกลากันไปนางสาว B ก็คิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยนาย A เนี่ยกอดหอมจูบจับมือตัวเอง ถือว่าละเมิดนะเนี่ย จะมาฟ้อง A ไม่ได้ เพราะว่า ในวันนั้น B ยินยอม ถ้าการยินยอมแบบนี้เรียกว่ายินยอมโดยปริยาย ผลข้อนี้คือไม่ละเมิดเพราะ B ยินยอมโดยปริยายไปแล้วเพราะว่า B ยิ้มอย่างมีความสุข ความยินยอมต้องมีอยู่ในทุกขณะของการกระทำอ่ะนั่นหมายความว่ามายกตัวอย่างเช่น นักมวยเวลาขึ้นเวทีมวยเนี่ย ต่อยกันบาดเจ็บเกิด เกิดการบาดเจ็บกรามหัก อันนี้คือว่าเขายินยอมที่จะขึ้นเวทีมวยเองแต่ถ้านักมวยเนี่ย ได้ยอมแพ้ เมื่อยอมแพ้แล้วก็ยังคงถูกต่อยอยู่อย่างนี้เรียกว่าไม่ยินยอม อ่าอีกตัวอย่างหนึ่ง คนไข้ คนไข้จะผ่าตัดเนี่ยก็เลยเซ็นเซ็นยินยอมให้หมอผ่าตัด แต่หมอเนี่ยดันให้พยาบาลอ่ะอาจจะฉีดยาชาก่อนแต่พยาบาลเนี่ย ดันไปฉีดยาผิด อาจจะฉีดยาอะไรก็แล้วแต่จนทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ถึงแก่ความตาย เราก็สามารถฟ้องร้องได้ว่า เราอะ ที่เราเซ็นไปเนี่ยเรายินยอมให้หมอผ่าตัดจริงแต่การกระทำแบบเนี้ย ที่หมอให้พยาบาลฉีดยาและพยาบาลเนี่ยใช้ยาผิดมาฉีดให้เราเนี่ยถือว่าไม่ยินยอมถือว่าตัวเราไม่ได้ยินยอมสามารถฟ้องละเมิดได้ ความยินยอม ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน เช่นการที่เราไปสักยันต์ สักยันต์มาเนี่ยโหเรามั่นใจเลยว่าเราเหนียวมากเลย แล้วเราก็ บอกให้เพื่อนเอามีดมาฟันเรายิง เอามีดมาฟันหรือเอาปืนมายิง ถึงแม้ว่า ผู้ที่สักยันต์มา จะยินยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอามีดมาฟันหรือยิงก็ตาม ผู้ที่ฟันหรือยิงเนี่ยก็ถือว่าละเมิด เพราะว่าความยินยอมนี้ ขัดต่อกฎหมายความสงบ และศีลธรรมอันดี คราวนี้ก็เราก็จบที่ Ep สอง แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Ep สาม กันอีกนะครับ